คือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิม บ้านสวนจ่าส่งร็อคออนซอนเมือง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 นี่ อู้หน้ากาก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 หมูมึง กินหน้ากาก ลิ้น โอ้โหพี่น้อง เป็นบรรยากาศ แต่ว่าจี้เขาอะคือเขา บ่พลาดบ่พลาด อย่างเองเอ้ยนักเลงพ่อ งามหอมพี่น้องเอ้ย ก็ขมักหมองนี่แม่ที่เด็ดนี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนหลาย มามาพี่น้องมา บ้านสวนจ่าส่งร็อคออนซอน ย่างหน้ากากหมู ลิ้นโอ้ โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บแท้เบื้องหน้าตา ตำ แก้วขึ้น จิ้มขึ้นจี้เขาขึ้น อุ้ย แซ่บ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  บ้าน้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ยยั่วน้ำลายครับ ยั่วน้ำลายครับแซ่บตาสวด อู้